คดีนี้ไปดูการปรับกับชายยุติธรรมเกี่ยวกันยังไงไปดู
ผมดาบตำรวจทรงธรรมสุรัตน์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิผู้ชายรถเขาโดนล็อกล้ออยู่ริมฟุตบาท
นายเสื้อลายคนนี้โดนตำรวจล็อกล้อครับก็หมดเลยครับไม่มีรถแล้วครับกำลังหารถไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
พี่มอไซค์คันครับ
โอเคเลยเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยแหละครับ
มอไซค์คันครับ
น้องจะไปไหน
ไปโรงพักพี่ไปเสียค่าปรับ
เฮ้ยโดนอะไรเนี่ย
ก็โดนล็อกล้อดิพี่นี่เซ็งมากๆเลยเนี่ย
ล็อกล้อโอ้โหมันทำอย่างนี้ได้ไงวะมันไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจนะเว้ยล็อกล้อเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเทศกิจเขามันทำอย่างนี้นะเข้ากับมันรังแกประชาชนนะเว้ย
ครับพี่
โอ้
พี่ฟังแล้วพี่แค้นแทนเองพี่ขึ้นปี๊ดปี๊ดเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้พี่เคลียร์ได้แถวนี้พี่เคลียร์ได้หมดขึ้นรถเลย
ฮะปีดด้วย โอ้โหขาใหญ่ใหญ่มากเลยโชคดีแล้วน้องเอ๋ยมาเจอคนที่เขากว้างขวางเนี่ยเคลียร์เลยครับพี่วินและพอถึงโรงพัก
ไอ้น้องลงนี่เลยเดี๋ยวพี่จอดรถก่อนเดี๋ยวพี่ตามขึ้นไปเคลียร์ให้
ขอขอขอบคุณครับพี่
เออเออ
นี่ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ่าครั้งแรกแค่ตักเตือนปรับเต็มนี่สี่ร้อยลดให้เหลือร้อยเดียว
ฮะเหลือร้อยเดียว
โอ้โอเคโชคดีว่ะสบายแล้วร้อยเดียวก็จบแล้วโอเคจบ
เหลือร้อยเดียว
จบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรร้อยเดียวอะไรป้าบอกได้ที่ตำรวจได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่เขาจบแล้วจบสวยด้วยพี่
อยู่อะไรอย่างงงเลยนะปรับร้อยเดียวก็ไม่เอาเว้ยไม่เอา
ถ้างั้นปรับสองร้อยแล้วกัน
นั่นไงไปสองร้อยแล้ว
นั่นไงสองร้อยแล้วไปพี่พี่ใส่
จะบ้าอะไรวะร้อยนึงก็เต็มแก่จะปรับสองร้อยเหรอแกประชาชนดีกว่าไม่เอาเว้ยสองร้อยก็ไม่เอา
งั้นปรับสามร้อย
วายสามร้อยแล้วเฮ้ยตัดขาใหญ่เฮ้ยพอแล้ว
ร้อยเนี่ยขึ้นเป็นสามร้อยแล้วแกประชาชนดีกว่าเห็นประชาชนมือเปล่าไม่มีตังค์
พอแล้ว
เนี่ยบอกเลยจะอยากปรับเท่าไหร่บอกเลย
สี่ร้อย
โอ้โหสี่ร้อยสูงสุดเลยทีนี้
เฮ้ยพี่พี่พี่
เฉยๆเลยเฉยๆเดี๋ยวเคลียร์เอง
โอ้โหเฮ้ย
ไม่ต้องเคลียร์
เฮ้ยพี่พอแล้วพอแล้ว
ไม่เย็นไว้ขึ้นขึ้นโอ้โห
เฮ้ยบอกให้ใจเย็นไง
ไม่เย็น
พอแล้ว
กูไม่เย็นอะ
ไม่ใจเย็นไม่เย็น
ไม่เย็น
เอาไม่เย็น
นั่นไงโดนแล้ว
เอ็งบ้าเปล่าวะฮะข้าจะจ่ายแค่ร้อยเดียวเนี่ยนี่พอมาโดนสี่ร้อยนะเอ็งบ้าเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
บ้าเปล่าเออเอาให้ใหญ่สมขามันเลยใหญ่จังเลยบ้าไปแล้วจากร้อยเป็นสี่ร้อยไอ้เคลียร์แบบเนี้ยไม่ต้องเคลียร์แต่บ้า
พอไอ้วินมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยมาถึงว่ามาชี้ตำรวจบอกคุณจับได้ยังไงไอ้คนที่โดนจับก็บอกพี่ไม่ต้องพูดเขาจะปรับถูกๆงั้นปรับเต็มที่ไปเลยไม่ต้องลดละปรับสี่ร้อยเต็มอัตราแล้วก็ไม่ยอมอย่างเดียวทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันเลยไอ้คนที่โดนล็อกก็โดนปรับเต็มอัตราสี่ร้อยเพราะไอ้คนที่พามาปากไม่ดี
จากร้อยเป็นสี่ร้อยอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเคลียร์เขาเรียกว่าเครียดเครียดมากด้วย
ขอขอบคุณดาบตำรวจทรงธรรมสุรัตน์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.จักรวรรดิเจ้าของเรื่องยิ่งเคลียร์ยิ่งแพง